เจ้าจากโรงเรียนดำรงราษฎร์สงเคราะห์นะเจ้า ในโอกาสนี้นะเจ้าทางชุมชนฝั่งหมิ่นนะเจ้าก็ได้ มีสินน้ำใจรางวัลเล็กน้อยนะเจ้าสำหรับน้องๆที่มีการแสดงที่มีใจนะเจ้าเนาะแล้วก็กล้าแสดงออกนะเจ้าแล้วก็จะเป็นกำลังอกกำลังใจในการที่จะทำสิ่งดีๆ แบบนี้เพื่อกู้กับ
ใช่นะครับ
วัฒนธรรมของบ้านเฮาสืบต่อไปนะเจ้าขออนุญาตเรียนเชิญทั้งท่านอาจารย์แล้วก็น้องๆนะเจ้าตึงตังฟ้อนตัวนะเจ้าน้องสวยๆนะเจ้าเนาะตอนด้านหน้าเวที
ครับ น้องๆจากห้องสารพีเนาะนะครับเดี๋ยวเขาจะมีรางวัลน้ำใจนะครับจาก ชุมชนฝั่งหมิ่นนะครับแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับได้มอบรางวัลให้กับน้องๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆในการ อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีเนาะการแสดงโดยนะครับของล้านนาเฮานะครับก็ขอเรียนเชิญเจ้าฟ้อนครับ
สองข้อนะเจ้า
เจ้าฟ้อนเชิญทางนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาให้รางวัลก่อนนะครับทุกคนเลย
ฝั่งคนทุกคนนะเจ้าจากโรงเรียน ดำรงราษฎร์สงเคราะห์รวมถึงเรียนเชิญท่านคณะอาจารย์เลยนะเจ้า
เรียนเชิญคุณครูด้วยนะครับคุณครูพิชิตศิลป์นะครับปิ่นคำคุณครูอังคณาละออนะครับ
เรา
เรียนเชิญด้านหน้าเวทีเลยนะครับ
อาจารย์กฤษดารักษาศีลเลยเจ้าขออนุญาตเรียนเชิญเจ้าและคณะนะเจ้าที่เขาจะได้เอ่ยนามนะเจ้าเดี๋ยวเขาขออนุญาตถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับทางทีมผู้นำชุมชนของฝั่งหมิ่นตัวนะเจ้า
ขอเรียนเชิญนะครับ ครับวันนี้ต้อง
เชิญหน้าเวทีเลยเจ้า
ขอบคุณทางโรงเรียนดำรงราชสงเคราะห์นะครับที่อนุเคราะห์การแสดงนะครับมาให้กับกาดหมั้วคัวฝั่งหมิ่นของเรานะครับซึ่งว่า
ชุมชนเขาได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยนะเจ้า
รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้นำชุดการแสดงนี้นะครับมาร่วมการแสดงในวันกาดหมั้วคัวฝั่งหมิ่นของเราในวันอาทิตย์นี้นะครับ
ในโอกาสหน้าเขาก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเวทีนะเจ้าการมั่วครัวฝั่งหมิ่นของเขานะเจ้าจะได้มีโอกาสในการต้อนรับนะเจ้าการแสดงจากน้องๆโรงเรียนดำรงราษฎร์สงเคราะห์แห่งนะเจ้า
ครับ ครับ
วันนี้ทางนักท่องเที่ยวนะเจ้ารวมถึงพี่น้องฝั่งหมิ่นของเขามีความสุขมากนะเจ้าบรรเลงเพลงได้เพราะแล้วก็ฟ้อนรำได้อ่อนช้อยแล้วก็สวยงามนะเจ้า
ไพเราะนะครับ สวยงามนะครับน้องๆก็ประทับใจนะครับกับกินข้าวโขไปนะครับก็ได้รับรางวัลพรุ่งนี้จะให้คุณครูไปประกาศหน้าเสาธงนะครับ
เจ้า ใครได้รางวัลเขา
ได้แชมป์กินข้าวโขนะครับ
แชมป์เขา
โอกาสนี้ก็คงจะขอเรียนเชิญนะครับประธานชุมชนของเรานะครับ คุณชัยยศนะครับ
ภาษา
กันทสารนะครับเป็นตัวแทนนะครับมอบรางวัลน้ำใจนะครับโดยวันนี้นะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับได้สมทบรางวัลเพื่อให้กับการแสดงของโรงเรียนดำรงราชสงเคราะห์นะครับมีคุณบุญเทียมนะครับจันเทพนะครับมีป้าไหมข้าวมันไก่ตัวนะครับเรียนเชิญป้าไหมข้าวมันไก่ตัวนะครับ
เจ้าเรียนเชิญป้าไหมเจ้าป้าไหมข้าวมันไก่เจ้า
วางถ้วยข้าวมันไก่ก่อนนะครับ
เจ้า คุณบุญเทียมนะเจ้า
จันเทพ
จันเทพนะเจ้าท่านให้สินน้ำใจน้องๆมา
นะครับ
2,000 บาทแล้วก็ป้าไหมข้าวมันไก่อีก 1,000 บาทนะเจ้า
ครับ อันนี้ก็เป็นน้ำใจนะครับจาก ชุมชนฝั่งหมิ่นของเรานะครับที่มอบให้กับ ชุดนะครับการแสดงวงห่มสารพีของเรานะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
ขออนุญาตตรงกลาง
ป้าใหม่เรียนเชิญตรงกลางเลยนะครับประธานชุมชนนะครับคุณชัยยศนะครับ ครับ คิดว่าโอกาสหน้านะครับ เราคงจะได้รับเกียรติการแสดงนะครับของโรงเรียนอีกนะครับ ในการที่จะมาร่วมกาดหมั้วคัวฝั่งหมิ่นของเฮานะครับ
สามารถยืนบนเวทีได้นะคะ ได้ไหมคะ หรือว่าตรงนี้ได้ ได้ไหม หรือว่าตรงแถวข้างหน้าได้อาจารย์
นะครับ นางรำต้องย่อหน้อยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ กุลสตรีของเฮาย่อลงหน้อย ไม่ใช่ครับ สูงล้ำตังหลังครับ
โอเคนะ ได้เต็มก่อเจ้า ช่างภาพเจ้า
ครับ ต้องขอบคุณทีมงานมากนะครับ ที่มาร่วมในวันนี้นะครับ
โอเคไหม
พร้อมแล้วนะครับ สาม สอง
โอเค
เจ้า ขอเสียงปรบมือขอบคุณน้องๆ จากโรง